เมื่อสักครู่นะเรา test แรงดันตัวนี้นะครับผม pot หน้านะฮะกับเกียร์ท้ายไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมา test ตัว pot นี้ที่เหลือ ด้านหลังคือขวามือตัวนี้นะกับตัว ชาร์จตัวนี้ตรงเสื้อกลาง ดูดีกว่า มาแล้ว อันนี้นะครับเราก็จะมาทำการอันนี้คืออัตราไหลเขานะอันนี้ก็คือแรงดัน ร้อยนะครับผมร้อยห้าสิบครับ สองร้อยก็สองร้อยกว่าโฟนิ่งมากเลยนะผมไม่ตกเลยฮะ อัตราไหลของเขาเดี๋ยวเราไปดูเกียร์กลางกันดีกว่า นี่เราก็จะไปดูตัวชาร์จตรงเสื้อตัวนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะเราดูนะครับ ชาร์จตัวนี้ก็ขึ้นนิ่มๆสบายเลย ร้อยห้าสิบร้อยกว่าสองร้อย โอเค เดี๋ยวเราก็ทำการจัดส่งให้ทางผู้ใช้งานนำกลับไปนะครับผมครับ